พระภาวนาญาณวิเทศ เจ้าอาวาส Watpa ธรรมชาติ เมืองลาพวนเต้ รัฐแคลิฟอร์เนีย ให้สัมภาษณ์กับ Siam Media เกี่ยวกับการก่อสร้างพระที่นั่งอาภรณ์ภิโมกข์ปราสาทจำลอง พระอาจารย์พูดถึงเรื่องพระที่นั่งจำลองที่จะสร้าง ในเร็ววันนี้ค่ะ มีความคิดเห็นยังไงอะคะ
คือ พระที่นั่งอาภรณ์ภิโมกข์ปราสาท ก็ เป็นปราสาทเป็นพระที่นั่งที่ ซึ่งพวกเราอาจจะไม่ค่อยทราบนี่อยู่ในพรหมมหาราชวัง นั่นคือของดั้งเดิม และหลังจากนั้นก็มีการจำลองมาที่บางพระอินทร์ ทีนี้ในเมื่อปีพ.ศ. 2501 รัฐบาลไทยก็ได้ให้กรมศิลปากรนั้นจำลอง มาแสดงที่ เมืองเบลเยียม ก็ใช้วิธีใช้ตั้งแสดงอยู่ประมาณ6 เดือน พอหลังจากแสดงจบก็มีเศรษฐีชาวอเมริกันคนหนึ่งก็ไปประมูลเอามา โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะ นำมาสร้างอยู่ที่สวนหย่อม แต่บังเอิญพอมาแล้วก็แบบเป็นภาษาไทยก็ไม่สามารถจะสร้างได้ ก็เก็บมาจนกระทั่งว่าตัวเองเสียชีวิต สืบทอดถึงลูกหลาน พอดีลูกก็เห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ก็เลยได้มอบให้กับสถานทูตไทยวอชิงตันดีซี สถานทูตไทยก็ได้แจ้งไปทางสถานกงสุลต่างๆว่ามีที่ใดบ้างพอที่จะตั้งพระที่นั่ง นี้ได้ ก็กงสุลใหญ่ณละครลอสแอนเจลิสก็มาปรารภ กับที่ Watpa ว่ามีพระที่นั่ง ถ้าจะเอามาตั้งนะมีที่ตั้งไหม ประเด็นที่ Watpa ธรรมชาติก็พิจารณาแล้วก็คงจะมีที่ตั้งก็เลยตกลงกัน พอตกลงกันก็ได้ ตกลงกันแล้วก็ได้เคลื่อนย้าย จากที่เคยเก็บใน โกดัง ก็ย้ายมาที่ Watpa ธรรมชาติณเวลานี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ Watpa ธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขณะนี้ยังรอการขออนุญาตทางบ้านเมืองอยู่ ถ้าหากว่าได้รับอนุญาตจากบ้านเมืองเสร็จแล้วก็คงจะมีการสร้างฐานและก็ประกอบตั้งขึ้น Watpa ธรรมชาติแห่งนี้
ค่ะ คือตัวพระที่นั่งมีอยู่แล้วใช่ไหมคะแค่มาติดตั้ง
ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ Watpa เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
ก็ยังรออยู่การติดตั้งขออนุญาตอยู่หลังจากติดตั้งก็ องค์พระที่นั่งก็เท่ากับของจริง ใหญ่เท่ากับองค์จริง
ค่ะ
ที่จำลองมาจากบางพระอินทร์ถึงบางพระอินทร์ก็มาจาก พระที่นั่งอาภรณ์ภิโมกข์ปราสาท
ค่ะ
เพราะนั้นเราจึงใช้ต้น องค์ต้นเลยก็คือ พระที่นั่งอาภรณ์ภิโมกข์ปราสาท
ค่ะ แล้วจะมีโครงการติดตั้งเมื่อไหร่คะ
นี่รออยู่ที่ได้รับอนุญาตจาก city
ค่ะ
แล้วรออย่างเดียวถ้าหากว่าได้รับอนุญาตจาก city ก็ จะติดตั้งทันที
ติดตั้ง แล้วงบประมาณนะคะ ในการติดตั้ง
เท่าที่ช่างคร่าวๆดูก็ประมาณสัก 200,000 ถึง 300,000 เหรียญ กับพระนั้นช่างก็คำนวณประมาณนั้น
ค่ะ
แต่เราอาจต้องมีการจัดผู้ landscape อะไรอีกก็คงอยู่ในประมาณ 2-3 หรือ 4 แสนนี่ครับประมาณนั้น
ค่ะ แล้วช่างที่จะ มาติดตั้งตรงนี้อะค่ะ
คือณเวลานี้เราได้นายกสมาคมธรรมศาสตร์ปัจจุบัน
ค่ะ
คือคุณกรจักรเป็นผู้มาปรับปรุงแบบ ในการที่ยื่นไปทาง city แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้เป็นสถาปนิกแล้วก็มีทาง landscape มี3คนที่เขาดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องขออนุญาตทาง city ส่วนการประกอบนั้นก็ทางกงสุลใหญ่ทำหนังสือจะไปขอช่างจาก เมืองไทย มาหลังจากกรมศิลปากร อาจจะได้มาช่วยในการประกอบกัน
ลิน Siam Media รายงาน